สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Easy Mobile Athlons นะครับ วันนี้แอดมินจะมารีวิวสินค้าที่ทางร้านขายนะครับ นั่นก็คืออันนี้ครับ Video Capture Card นะครับ หรือ HDMI Capture Card นะครับ เป็นการ์ดที่มีลักษณะคล้ายๆกับ Flash Drive นะครับ ตามในนี้เลยนะฮะ ซึ่งดูแล้วอาจจะเห็นว่า เอ๊ะทำไมมันเล็กจัง จะใช้งานได้เหรอ คือจะบอกว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ใช้งานได้ยอดเยี่ยมเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันครับ บอกไว้ก่อนว่าถ้าทางเพื่อนๆรับสินค้าไปนี่ต้องดูว่าซีลพลาสติกมันยังคงไม่แกะนะครับ อันนี้แล้วก็เดี๋ยวข้างในมีอะไรไหมอ่าไม่มีละ ก็เป็นคู่มือนะครับ ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูไปด้วยกันนะครับ ซองข้างในก็เป็นตัวสินค้าเลยนะครับ อันนี้ นี่ Video Capture ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ ดูได้จากที่ตรงนี้นะฮะ พลาสติกสีฟ้าคือบ่งบอกว่า สามจุดศูนย์ จะบอกว่าถ้าเครื่องคอมของเพื่อนๆคนไหนเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สองจุดหนึ่ง สามจุดศูนย์ หรืออะไรก็แล้วแต่หรือ สามจุดหนึ่ง มันใช้งานได้หมดนะครับ มัน backward compatible ก็คือมันก็ไปจับความเร็วที่ต่ำสุดนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อตามนั้นนะครับ แต่ถ้าใครเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ก็ก็จะเร็วเท่ากับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ของตัวการมันนะครับ อ่าเรากลับมาดูที่ตรงจอนะฮะ ให้ดูรูปง่ายๆก็คือตัวการ์ดอันนี้นะครับ ตามนี้เลยตัวการ์ดนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ด้านตูดมันก็คือเป็นพอร์ตที่ให้ใส่สายที่เป็นสาย HDMI นะครับ ซึ่งก็มาจาก พี เอส โฟร์ หรือ PlayStation สี่ Set Top Box ในที่นี้ก็คืออะไรครับ ก็คือกล่อง Android ที วี กล้อง Mirrorless หรือ ดี เอส แอล อาร์ อะไรก็แล้วแต่นะครับ มีที่มี HDMI นะครับ โปรเจคเตอร์นะครับ อันนี้ก็ได้ แล้วก็พอเสียบเข้าไปแล้วเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นพอร์ต ยู เอส บี อย่างที่แจ้งไปนะครับ ไปเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปนะครับ iMac นะครับ แล้วก็คอมที่เป็นคอมเดสก์ท็อปหรือตั้งโต๊ะนะครับ ก็ตามนี้ มาดูคุณสมบัติคร่าวๆที่จำเป็นนะครับ มันรับสัญญาณ HDMI นะครับ ได้มากที่สุดที่ สี่ เค หกสิบ เฟรม per sec นะครับ อันนี้รับได้มากสุด ถ้าต่ำกว่านั้นก็คือรับได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนขาออกก็คือที่เป็น ยู เอส บี นะฮะ ไปเข้าคอมเราได้มากที่สุดที่ความละเอียด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ หรือ Full เอช ดี นะฮะ ที่ สามสิบ เฟรม per sec นะครับ มากกว่านั้นไม่ได้แล้วนะครับ แม้ว่าจะเข้ามาที่ สี่ เค หกสิบ เฟรม per sec ก็จะออกเพื่อให้เราไปเซฟงานหรือไปไลฟ์ได้ที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ที่เป็น Full เอช ดี สามสิบ เฟรม per sec แค่นั้นนะครับ อันนี้แล้วก็ สาย สาย HDMI นะครับ ควรมีความยาวต่ำกว่า ห้า เมตรนะครับ ไม่งั้นสัญญาณมันจะ drop นะครับ โดยแจ้งไว้ก่อนว่าแอดมินจะใช้ตัวกล้อง Canon เอ็ม ห้าสิบ นะครับ ในการทดสอบแล้วก็ให้ส่องไปที่กล่องหมุนนาฬิกานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ที่สายที่ต่อมาจากกล้องแล้วนะครับ เป็น HDMI นะฮะ ก็อันนี้เลยครับ เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปให้มันแน่น อ่า แน่นแล้วนะครับ แล้วก็ไปเสียบที่ เปิดนี้ก่อนละกัน ไปเสียบที่พอร์ต ยู เอส บี ของเครื่องคอมเรานะครับ เสียบปุ๊บจะเห็นว่าไอสัญญาณที่เคยแสดงที่จอหายไปนะครับ เอาละที่ตัวคอมเรากดโปรแกรม โอ บี เอส Studio นะครับ ใครยังไม่มีก็คือไปลงได้เลยนะครับ ใช้จำเป็นมากนะครับ ในที่นี้เปิดมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีหน้าต่างนู่นนี่นั่นนะครับ คราวนี้ให้ไปคลิกบวกนะครับ บวก เพื่ออะไรครับ เพื่อเลือก Video Capture Device นะครับ อันนี้ แล้วก็ตั้งชื่อให้มันนะครับ เดี๋ยวขอตั้งชื่อเป็น Canon เอ็ม ห้าสิบ นะครับ HDMI out นะครับ ตามนี้เลย ปึ๊บ กดโอเคนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่าง pop up ขึ้นมานะฮะ ตรง device นะฮะ เราไปเลือกนะครับว่ามันคืออะไร เห็นไหมมันจะมีเขียนว่า ยู เอส บี สามจุดศูนย์ Capture คืออันนี้เลยนะครับ คลิกไปนะครับ อ่า ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วนอกนั้นก็ปล่อยไว้คงที่นะครับ ปล่อยไว้ แล้วก็กดโอเค นี่ครับ มันก็จะถ่ายกล่องหมุนนาฬิกาที่นาฬิกากำลังหมุนนะครับ อันนี้นาฬิกากำลังหมุนฮะ ก็คือตามนี้ก็ใช้งานได้แล้ว จะ Record นะครับ อัดวิดีโอดังกล่าว หรือจะทำอะไรก็คราวนี้ก็ได้หมดนะครับ ไปต่อไลฟ์ที่ YouTube หรือ Facebook ก็สามารถทำได้นะครับ ก็เอาสัญญาณจากเจ้า โอ บี เอส นี้นะครับ ไปทำต่ออีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็กดสั่งมาได้ตามลิงก์ด้านล่างใน description นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนช่วยกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ